โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Manyuranan นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะไปนำบอร์ดตัวนี้นะครับไปติดตั้งลองดูนะครับแต่ว่านะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นบอร์ดทดลองนะครับก็บอร์ดทดลองระบบนะครับควบคุมนะครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะครับก็จะยุ่งเหยิงหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่านะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่หน้างานจริงกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ติดตั้งแบบโมเดลจริงๆกันมันจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการต่อสายไฟนะครับก็มาถึงเฮากันเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ทำการนะครับต่อสายไฟแล้วก็เชื่อมต่อกับ มือถือนะครับทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะครับเขียนโปรแกรมไว้ที่เป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งการได้นะครับผมนะครับก็สามารถสั่งสวิตช์นะครับสวิตช์แบบ นะครับสวิตช์แบบเดิมนะก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นตู้ไฟนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้ขึ้นนะครับตัวนี้ลงนะครับสังเกตเฮานะฮะ นี่ฮะมอเตอร์กำลังลงนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ใช้สั่งการนะฮะก็คือ ทำสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับก็สามารถควบคุมได้มือถือนะครับผมแล้วก็มาสั่งงานทางโทรศัพท์กันนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับตัวนี้เป็น Node MCU นะครับ esp8266 นะครับเป็นตัวควบคุมรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้เขียนโปรแกรมไว้ที่ตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตได้นะครับทั่วโลกนะครับบอกเลยถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับสั่งการได้ทั่วโลกเหมือนกันนะครับถ้าเข้ารหัสได้นะครับนี้เป็นช่วงคำสั่งรีเลย์นะครับ มาสั่งปุ่มควบคุมนะครับไปเชื่อมต่อปุ่มควบคุมเดิมนะครับตัวนี้ก็มือใช้งานได้ฟังเสียงนะฮะ สวิตช์ตัดนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอเค เดี๋ยวเรามาลองสั่งการที่โทรศัพท์ดูนะครับให้ เพื่อนๆนะครับลองฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมถ้าเดี๋ยวผมจะเอาลงนะครับตัวนี้ เห็นกันไหมเอ่ยนะฮะ โอเค ดาวครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวทำงานครับ หยุดครับหยุดลงครับ อัพครับกดขึ้น หยุดครับ ดาวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง นะครับผม ตัวนี้เป็นเฮาส์นะฮะ นะครับผม สังเกตตรงมอเตอร์นะครับโอเค นะครับตอนนี้แดดส่องมากเลยนะฮะ คือมันจะมองไม่เห็นแอปนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกัน นะผมสังเกตนะฮะโอเคที่มือถือนะครับผม เห็นไหมฮะ มอเตอร์กำลังขึ้นนะครับ เห็นไหม down นะครับ ปุ่ม up ปุ่ม down นะครับผม เห็นไหมฮะ โอเคนะครับมอเตอร์ลงแล้วนะครับก็หยุดครับ แล้วก็ down ครับ up นะครับผมไม่ใช่ down up ครับ ตัวนี้นะเป็นถ่ายตอนนี้มันแสงแดดไม่เห็นนะครับผม โอเคนะครับ up ไปจนสุดเลยก็ได้นะครับผม นะครับโอเคนะเป็นไหมมอเตอร์กำลังวิ่งขึ้นนะฮะ เห็นไหมหยุดครับ กดหยุดครับ โอเคกด down ครับ เห็นไหม down หยุดครับ up ครับ โอเคครับผมนะครับผมก็เป็นการ นะครับสั่งงานสำเร็จนะครับผมในการที่เขียนโค้ดนะครับผมได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับผมชุดคำสั่งนะครับก็จะนำไป เพิ่มเติมนะครับตัวนี้จะเป็น delay นะครับจะเพิ่มเป็น8ช่องนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีชุดปุ่มนะครับชุดเปิดทั้งหมดนะครับ ทุกเฮาพร้อมกันเลยนะครับผมทุกมอเตอร์พร้อมกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผมนะครับ เสแมนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถ สั่งการได้ทุกอย่างนะครับเป็นสวิตช์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับผมสั่งได้หมดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับ